อะไรมันคือลูกอะไรครับเนี่ย
บีทค่ะ
มันเป็นยังไงครับเนี่ยลูกบีทเนี่ย
ลูกบีทต้องเอาไปปั่นปั่นกับแครอท กินเพื่อสุขภาพ
อ๋อก็คือมันเป็นกับข้าวใช่ไหมไปกินกับข้าวอ่ะ
ไม่ได้เป็นน้ำผลไม้
เป็นน้ำผลไม้แต่เขาไม่ได้กินกับข้าวอ่ะ
ไม่ เป็นน้ำผลไม้เนี่ย
อ๋อ เวลาจะกินนะเขาเอาทำยังไงถึงจะกินกินได้
บางคนเขาก็กินดิบเลย
ปอกเปลือกกินได้เลย
ปอกเปลือกกินเลย
แล้วแต่ส่วนมากเวลาเขากินเนี่ยเขาทำยังไง
บางคนเขาเอาไปปั่นกับแครอท
กินเป็นน้ำเหรอ
กินเป็นน้ำต้องไปถามแคสซี่แคสซี่เขากินบ่อย
อ๋อ
ต้องไปถามเขาดิ
ใคร
นั่นน่ะแคสซี่นั่งอยู่น่ะขอนี่แหละไปถามเขาดิ เจ๊เจ๊เจ๊ นู่นไง
นู่นเหรอ
แคท เดินไปหาแคท
อ๋อเขาเอาไปกินเหรอ
แคสซี่เขาปั่นกินบ่อยเราไปถามกรรมวิธีการทำ
อ๋อ แพงไหมในเกาหลีนี่เขาแพงไหมเนี่ยลูกอันเนี้ยเขาเรียกว่าลูกอะไรนะ
บีเทอร์
ลูกบีเชอร์เหรอโอ้ยผมก็ไม่เคยกินเลยเนี่ย
บี ต้องไปถามแคสซี่
อ๋อ
กินอยู่
เนี่ยต้นมันก็จะคล้ายๆกับเหมือนหัวต้นแครอทนะ
ใช่ใช่
อ๋อแต่ว่าลูกมันจะเป็นสีม่วงๆใช่ไหมข้างใน
ใช่เป็นสีม่วง
อ๋อ
ต้องไปถามแคสซี่
เป็นสีม่วงปอกเปลือก
ปอกเปลือก
แล้วคนเกาหลีเวลาเขากินเขากินยังไง
เกาหลีเขาก็กินดิบบางคนเขาก็ไปอบ
กินดิบบางคนก็เอาไปอบโอ้โหดูฝั่งนู้นเก็บบูกันนะครับเต็มเลยนะ หัวไชเท้านะ อันนี้ก็เก็บลูกบีด
เอาเองลองกินดิ
โอ้โห อ๋อนี่จะคือจะปอกให้ผมกินเหรอ
ลองชิมหวาน คล้ายๆบัวหิมะแหละ ลอง
กินเลยเนี่ย
กินได้เลยคล้ายบัวหิมะ
เดี๋ยวโอ้โห
ลองกิน
จับกล้องยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะลองกินให้ดูนะ
ลองกิน หวาน คล้ายๆบัวหิมะแหละ
หวานหวานหวาน
หวาน
จะออกหวานหวาน
ที่เกาหลีเขาไปทำเป็นน้ำได้น้ำเออ
แต่ไม่อร่อย
ไม่อะไร เขากินเพื่อสุขภาพ
หวานหวานแต่เรารู้ว่ากินรู้ว่ามันดิบอะ
นี่ไงกินแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
อารมณ์เหมือนกินแบบอะไรนะกินอะไรวะ อะไรสักอย่างดิบๆอะ
คล้ายกลิ่นเงี้ยก็คล้ายแครอทนั่นแหละ ใช่ป่ะ
อ๋อนี่ยังมีเยอะเลยนะเวลาจะเก็บก็ถอนต้นมาก่อนใช่ไหม
ได้
ถอนต้นมากองไว้แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายเหรออ๋อ วันนี้เจ๊กายก็มาตัดนะครับ
ได้ เจ๊กายใจแปดโหแดกไปเยอะเลย
วิธีการตัดก็ตัดหัวตัดท้าย แค่นี้ก็คือเสร็จเลยเดี๋ยวก็เก็บใส่ถุง
จ้าเดี๋ยวเขาก็เอาไปแพ็คส่งเป
แพ็คใส่กล่องส่ง
ได้
ใช่ไหมแต่คนไทยไม่ค่อยกินนะเขามีแต่คนเกาหลีใช่ไหมกินเนาะ
เกาหลีชอบเพื่อสุขภาพผลไม้ เกาหลีชอบกิน
อันนี้ก็เขาเรียกว่าลูกบีเชอร์ใช่ไหม
คนไทยเราไม่ค่อย ใช่มีเถอะ
บีเชอร์นะครับเพื่อนๆก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไม่เคยกินนะ เคยแต่ขี่รถผ่านอย่างเดียวนะครับ ก็อร่อยดีแหละเพื่อนๆก็กินได้นะฮะ
สำหรับคนที่ลดความอ้วนอ่ะ
สำหรับคนลดความอ้วนนะครับ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ